ลีโอวูดเปิดครบ 30 สาขาทั่วประเทศ พบกับโปรโมชั่นครั้งยิ่งใหญ่ลดสูงสุดในรอบปี ห้ามพลาดสินค้าไม้พื้น SPC และประตูคุณภาพจากลีโอวูดมาค่ะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมาดูสินค้าจริงในงานบ้านและสวนแฟร์เข้ามาและสะดุดตาสุดๆ คือประตูรุ่นเฟอร์ลัมเป็นประตูเหล็กค่ะ สวยแกร่งทนตอบโจทย์ทุกพื้นที่แน่นอน ที่เห็นนี้เป็นประตูเหล็กบานแยกรุ่นใหม่ รุ่นเฟอร์ลัมนี้ยังมีลายที่เหมือนไม้เสมือนจริงด้วยทนทุกสภาพอากาศ เพราะว่าทำมาจากเหล็กกัลวาไนซ์นอกจากนี้เขาก็ยังมีประตู UPVC ให้เลือกด้วยนะคะ มีหลายแบบหลายลายตอบโจทย์ทุกสไตล์ให้ทุกคนค่ะ ต่อไปจะเป็นสินค้าไม้พื้น มีตัวอย่างมาให้ดูทุกรุ่นทุกแบบ ให้เราได้รู้ว่าบ้านของเราเนี่ยเหมาะกับพื้นแบบไหนค่ะ อย่างตัวนี้เป็นรุ่นพรีมาหนาสุดทนสุดเหมาะกับการใช้งานหนัก ส่วนรุ่นพรีสทีจเหมาะกับพักอาศัยทั่วไปค่ะ เช่นห้องนอนห้องแต่งตัวที่ไม่ได้ใช้งานหนักมาก แถมกันปลวกกันชื้นได้ด้วย ส่วนบ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยฟ้าแนะนำรุ่นนิมบัสเลยค่ะ รองรับแรงกระแทกได้ดีแถมกันลื่นอีกด้วย ปลอดภัยสำหรับน้องหมาน้องแมวแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้ลีโอวูดยังมีบัว และตัวจบประตูที่เข้ากันกับไม้ที่เราเลือกด้วย และมาชมสินค้าจริงได้ที่บูธลีโอวูดในงานบ้านและสวนแฟร์หรือที่หน้าร้าน 30 สาขาทั่วประเทศ มีส่วนลด tier discount on top เริ่มที่ 30,000 บาท ลดสูงสุด 7,000 บาท และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ อีกด้วย